ก็เนี่ยแหละครับมันก็มาเป็นอองเซนแบบนี้เลย กินเลย กลืนเข้าไปเลยง่ายสุด <laughs> ถ้าไข่ต้มโอ้โหแล้วกินวันละสี่ฟองนี้นั่งเคี้ยวกันแบบฝืดคอเลย แต่อันไหนที่มันเป็นมันของเนื้อแบบนี้ผมก็ตัดออกนะฮะผมไม่กิน ปริมาณไขมันต่อวันนี้ก็ สำคัญ ในไข่ก็มีไขมันนะ ไข่ลูกนึงเขาว่ามีไขมันประมาณเจ็ดกรัมอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม เราไปแล้วนะจ้า <laughs> อืม อืม สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะเจ็ดพันกว่าคน ปกติผมจะไลฟ์เก้าโมงเช้าถึงสิบโมงทุกเช้าจันทร์ถึงศุกร์ สองวันที่ผ่านมาติดภารกิจวันจันทร์ฝนตกนะครับผมจะไลฟ์จากสวนเบญด้วยนะวิ่งเสร็จตอนเช้าแล้วก็ไลฟ์ ก็เลยไม่ได้ไปนี่เลยมาแก้ตัวแก้มือด้วยกัน ไลฟ์ตอนเที่ยงแล้วกัน กินข้าวกันนะฮะ ตั้งชื่อไลฟ์ว่ากินกับโดมฮะ ก็จะได้เห็นด้วยว่าผมทำแบบนี้กินจริงๆอ่ะทุกวันเลยอ่ะ เก้าเดือน ให้มันรู้กันไป ว่าไอ้รถแบบ carnivore นี้ work จริงสำหรับผมนะ เถียงกันเยอะไง work ไม่ work อันนี้ไม่ดีร่างกายจะไขมัน แอล ดี แอล จะสูงมากค่า แอล ดี แอล อะไรโอ้โหเถียงกันใหญ่น้ำ alkaline กินแล้วไม่เป็นผลยังไม่มี ผล test จากแลบพิสูจน์อะไรไม่เป็นไรครับผมใช้ความรู้สึกของผมเป็นหลัก แต่มันจะมีคนที่ตอบได้ดีกว่าเราแน่ๆผมเลยมีไอเดียว่าอาทิตย์หน้าพอดแคสต์ผมเนาะ เชิญหมอมาเลยดีกว่า นะ เอาหมอมานั่งพูดเลยมานั่งคุยกันเลยเหมือนที่ผมทำ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ที่ผมพูดคนเดียวเนาะผมก็เล่าวิธีไปหมดแล้วสอง อี พี นี้คือจบแล้ว ในส่วนของลดน้ำหนักยี่สิบสองโลยังไงนะในสองเดือนครึ่ง ข้อสงสัยเต็มเน็ตไปไปหมดนะฮะแหมมี ผู้หวังดีช่วยแชร์กันเยอะมากซึ่งเป็นเรื่องดีผมอยากให้มัน discuss กันเป็นเป็นเรื่องที่แบบคุยกันในวงกว้าง ผมเชิญหมอมาเลยวันอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์ที่สองมีนานะฮะ คุณหมอเจตนะครับนายแพทย์เจต แห่งเป็นรองผู้อำนวยการนะรองผู้อำนวยการเลยนะโรงพยาบาลมหาราชนะครับผมจะมานั่งพูดคุยนะครับในโดมแคสนะครับก็ ทางนี้ก็ดูได้นะครับสดๆด้วยนะครับ เอาแบบ แขวนกันไปเลย ให้คุณหมอแบบถกกันไปข้อๆไปเลย ว่าสรุปแล้วมันอันตรายจริงไหมมันปลอดภัยเปล่าทำแบบเนี้ย เนาะดีไหม จะได้รู้ไปเลย อืม แต่พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกแล้วก็ผมไม่มีงานเนี่ยผมจะไปวิ่งนะครับ ผมจะไปวิ่ง อืม ชิ้นนี้มันเยอะ เขาบอกว่าที่ แหล่งของฟาร์มเนื้อเนี่ยเดือนธันวาเนี่ยเขาจะไม่เชือดละ เพราะว่ามันติดปีใหม่ เขาก็จะมาทำเนี่ยตอน เปิดมาไปปลายมกราอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไซส์มันจะใหญ่มันมันเลยอาจจะเยอะ เราก็เพิ่งรู้เนาะมันมีอย่างนี้ด้วย <laughs> อืม คือ มันเยอะก็ตัดออกเอาอะ เกลือพริกไทยอย่างเดียว เนื้อสามร้อย เดี๋ยวเย็นก็ควักออกมาอีกชิ้นเนื้อ <laughs> อีกสามร้อยผักแบบเนี้ย จบ ไข่สี่ฟองนี้เหลืออยู่ฟองเดียวเดี๋ยวต้องทำแล้วเนี่ยอองเซนเนี่ย ตอนสมัยทำอาหารเยอะๆอ่ะผมผมผมไปซื้อ เครื่องอันนี้มา เขาเรียกเครื่องซูวี แบบเนี้ย นี่ไม่ได้โฆษณาอะไรเลยนะ มันก็เป็นดิจิตอลตั้งได้ลิงก์กับมือถือได้ด้วย ผมก็จะใส่ไข่ไปเลยฮะซื้อมาแพ็คหนึ่งแบบสิบฟองเดี๋ยวนี้ก็สิบแถมสองอะไรเงี้ยใส่ลงไปใส่น้ำแล้วก็ เสียบเครื่องเนี้ยเฮ้ยโทษทียังไม่ใส่ไข่ใส่น้ำในหม้อแล้วเสียบเครื่องนี้เข้าไปในในน้ำใช่ไหมผมตั้งอุณหภูมิมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าอง องศาฟาเรนไฮต์นะ ถ้าทำแบบละเอียดละเอียดแบบที่แบบไข่หรืออะไรที่มันต้องการอุณหภูมิเป๊ะๆให้ใช้ฟาเรนไฮต์เพราะฟาเรนไฮต์มันเป็นหน่วยที่ละเอียดกว่าไง เอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาฟาเรนไฮต์เนี่ยผมจะพอมันถึงอุณหภูมิหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วถึงเอาไข่ลงลงเสร็จเนี่ยแช่ไว้ห้าสิบนาทีเอาขึ้นนะเป็นแบบเมื่อกี้เลย ก็ทำอองเซนกินเองได้อีกนะครับ อืม พี่ลองกิน apple cider ไม่ได้กินเลยครับเห็นเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันเนาะจริงๆมันเป็นเรื่องโปรไบโอติกฮะ apple cider โปรไบโอติกนี่จำเป็นมากเพราะเรายิ่งกินเนื้อแดงเราต้องการไปกระตุ้นระบบ ย่อยของเราให้ดีถ้าระบบย่อยเราดีเม็ดเขาเรียกอะไร immune system แปลเป็นไทยก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเรามันจะดีตามสังเกตนะใครเป็นพวกแบบภูมิแพ้หนักๆภูมิตกน้ำมูกไหลตาบวมอะไรอย่างนี้นะส่วนใหญ่อะระบบการเผาผลาญจะไม่ดี ไปด้วยนะที่เห็นมานะ ก็ต้องกินโปรไบโอติกผมกินอันนี้เลยเดี๋ยวเอาให้ดู แอนแอน ไม่ได้ขายของอะไรเลยนะเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะ มันคือนัตโตะ <coughs> ในกรณีที่คนชอบเนาะ มันจะเป็นแพ็คเล็กๆเนี่ย ข้างในก็มีมัสตาร์ดอะไรมาหน่อย อันนี้คือโปรไบโอติกชั้นดีเลยอ่ะ <coughs> มันมีเชื้อมากกว่าในพวกนมเปรี้ยวในพวกโยเกิร์ตอ่ะโอ้โหเขาบอกว่าเป็นหลายหลายหลายแบบ หลายหลายล้านเซลล์เลยอ่ะ นะครับ โอเค ก็จะกินนัตโตะได้เลยนะครับ มันจะช่วย ระบบการย่อยนะครับทำให้ลำไส้สุขภาพดีเพราะมันมีแบคทีเรียดีอ่ะ อืม เวลากินเขาก็จะเอาตะเกียบแบบไปวนๆแบบ วนให้มันเหนียวเหนียวอ่ะ เนี่ยนัตโตะมันก็เป็นเงี้ย <coughs> เนี่ยตะเกียบใช่ไหม ก็คนอย่างนี้เลยอ่ะ คนเข้าไปอย่างเงี้ย บางคนผมเข้าใจเลยว่าทำไมแบบไม่ชอบมันดูแย่ๆอ่ะ เข้าใจได้ครับ เนี่ยดูดิมันเหนียวเงี้ย ดูดิ แต่เรา กินเพื่ออยู่ครับไม่ได้อยู่เพื่อกินนะเพราะฉะนั้น อืม รสชาติเป็นไง <laughs> เรื่องความอร่อยไม่อร่อยผมว่ามันเป็นปัจเจก เป็นรสนิยมส่วนตัวมาก สำหรับผมผมว่าโอเคกินได้กินเรื่อยๆยิ่งคุ้นชิน มือใหม่ก็ใส่ซอสใส่อะไรเขาหน่อยผมไม่ใส่อ่ะ เพราะว่า ไอ เขาเรียกอะไรอันนี้มันเป็นเหมือนดาชิอ่าโชยุอ่ะ มันไม่ใช่เป็น ซอส ถั่วเหลืองอย่างเดียวมันผสมน้ำดาชิเข้าไปด้วยก็คือน้ำไอ้ที่เขาใส่ปลาโอแห้งใส่อะไรเงี้ย แล้วผมว่า มันมันมันหวานหวานอะ เลยไม่รู้ว่ามันมันยังไง ก็เลยไม่เอากินเปล่าๆนอกจาก <coughs> โปรไบโอติกอะนะ ในนัตโตะอะมีวิตามินเคด้วยสูงมาก แล้วมีโปรตีนในนัตโตะสูงมากๆเลย เห็นที่เล็กแบบเนี้ย เขาบอกแพ็คนึงอะโปรตีนประมาณยี่สิบอะ ยี่สิบกรัม ถือถือว่าเยอะมากนะถ้าเทียบกับขนาดจิ๋วๆเขานะ อืม เนี่ยเดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งแล้วด้วยอ่ะผมต้องออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเลท รีบจ้ำใหญ่ อืม นัตโตะซื้อได้โอ๊ยผมว่ามีหมดเลยนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตมีหมดเดี๋ยวนี้ อืม เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำนี้เข้า อืม รักแรกของฉันขอบคุณมาก <coughs> น้ำหนักตัวเกินเยอะๆอ่ะไขมันสะสมเยอะๆอ่ะโอ้โหโรคตามมาเพียบ นะฮะ แล้วเวลาพวกนี้เวลามันมามาเป็นชุด <laughs> บางทีแบบ รู้งี้ดูแลตั้งแต่แรกเลยมันมันไม่ทันแล้วไง เริ่มไว้ไม่เสียหายแล้วครับผมว่า เดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่รู้แปลกๆเยอะแยะโลกนะครับ แล้วก็ เป็นไปแล้วจะไปทำประกันเขาตรวจเจอเขาก็ไม่รับอีกประกัน แล้วถ้าเกิดต้องจ่ายค่ารักษาไปเรื่อยๆโอ้โห มีหนาวนะเพราะว่ากลายเป็นทำงานมาทั้งหมดเอาเงินเก็บมา รักษาตัวเอง ทำไมไม่ดูก่อนตั้งแต่ต้นเนาะผมว่า จะง่ายกว่าเยอะเลย อืม อืม น้ำสลัด ไม่มีอะไรเลยครับ มะนาว หนึ่งลูก เกลือใส่เกลือไปก่อนให้เขาดึงความหวานของผักออกมาดึงน้ำมันออกมา แล้วเจอกับมะนาวแล้วก็น้ำมันมะกอกอะ balance ให้ดีสัดส่วนระหว่างเกลือกับมะนาวอะ กับความหวานของผักอะ โป๊ะเลยพอดีแล้วก็ ง่าย นะฮะ ไม่ปรุงแต่งไม่ process อืมอืม อาโตะผมเรียบร้อยแล้ว เป็นไลฟ์ที่คนดูเยอะมากครับวันนี้ เดี๋ยวจะต้องไปหารุ่นน้องต่อ นะฮะ ก็ ถ้าวันไหนเช้าติดภารกิจผมก็จะมาไลฟ์คุยกับทุกคนช่วงเที่ยงๆแหละ อืม เพิ่งมาครั้งแรกวันดีนะครับ ก็พูดคุยไปเรื่อยครับแต่ช่วงนี้มัน มีข่าวมีคนแชร์เรื่องผมลงน้ำหนักลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคนถามเรื่องน้ำหนักเยอะแต่จริงๆแล้วยิ่งตอนเช้าวิ่งเสร็จผมคุยเรื่องทั่วไปเลย คุยเรื่องข่าวคุยเรื่อง เหตุการณ์แต่ละวัน สภาพอากาศ ค่าฝุ่นวันนี้พื้นที่ไหนเยอะไม่เยอะ ซึ่งดีฮะ เหมือนได้อัปเดตกับทุกคน เวทไหมหรือวิ่งด้วยกลับมาเวทได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับเพิ่งเริ่มเวทเดือนหนึ่ง แต่ตอนแรกอะไม่อยากให้เวทเพราะว่าเวทปุ๊บเนี่ยโอ้โหโหยมากคราวนี้หลุดโค้งง่ายมาก จะกินแหลกเลยคราวนี้ เพราะว่ามันก็ต้องกินด้วยครับเวลาเวทไม่ไม่งั้นมันไม่ไปเสริมสร้างอย่างผมจากเนื้อวันละสามร้อยกรัม ไม่มีข้าวเลยไข่สี่ผมทำอย่างเงี้ยสามเดือนพอลงมายี่สิบสองโลผม คลิปต่อเนื่องจนตอนนี้ผมกินอย่างเงี้ยมาเก้าเดือนแต่ว่าพอช่วงเดือนที่แล้วผมไปเวทผมเพิ่มเนื้ออีกหนึ่งชิ้นเท่ากับเนื้อหกร้อยกรัมนะฮะไข่สี่นัตโตะ จบ ซึ่งตอนนี้เทรนเนอร์กำลังคะยั้นคะยอให้ผมกินข้าวอยู่นะฮะบอกว่าวันละถ้วยก็ยังดี ก็เดี๋ยวรอดูคือเป็นคนอ้วนง่ายแต่ก็ผอมไม่ไม่ได้ยากเป็นคนเหมือนน้ำหนักเปลี่ยนได้ง่ายอะไรเงี้ยนะ ขอบคุณทุกคนกินข้าวเป็นเพื่อนเสร็จแล้วหนึ่งมื้อของผม กับเมนูของ Carnivore Diet นะฮะ อืม เสียดายกินให้หมด อืม เรียบร้อย <coughs> น้ำด่างมาซะหน่อย นี่ได้มาแล้ว ปิดฝาได้เลย เปิดก๊อก น้ำเขาก็ออกมาเลย จริงๆมันต้องแช่นานกว่านี้แต่นี้ผมมีของเก่าที่แช่ไว้แล้วผมเอามาเติมน้ำนะแล้วผมก็ยกเข้าตู้เย็นทางเนี้ย โอ้โอ คอนโดก็ไม่ได้จะใหญ่นะฮะมันอยู่กลางเมืองไงมันก็ไซส์ห้อง ห้าสิบกว่าตารางเมตรนี่ก็ โอ้ไม่รู้จะขายแพงกันไปไหนนะแถบคอนโดแถวนี้นะ ให้เลือกชอบอยู่บ้าน เพราะอยู่บ้านมาตลอดเนี่ยครับแต่นี้มันซ่อมบ้านอยู่นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามและทานข้าวเป็นเพื่อนนะกับกินกับโดมนะฮะพรุ่งนี้ถ้าผมไม่ติดภารกิจถ้าฝนไม่ตกไม่อะไรเดี๋ยวจะไปไลฟ์ที่สวนเบญเก้าโมงถึงสิบโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันนี้ผมขอตัวไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเจอรุ่นน้องนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบายครับ